มาถึงช่วงเวลาดีๆนะคะ วันนี้ค่ะเรามีนางเอกสาวสวยแล้วก็เก่งมากๆด้วยนะคะ ที่เธอจะมาบอกเคล็ดลับหุ่นดี รูปร่าง firm แบบง่ายๆเลยนะคะ เธอทำได้อย่างไร คุณเชียร์ ฑิฆัมพรค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห หุ่นเนี่ยเขาเรียกว่าเชียร์
อืม
เสียตลอด
เสียขนาดนั้นเลยเหรอคะพี่
เสียตลอดเลยนะคะ ทั้งๆที่น้องเขาเป็นคนกินเก่งมาก
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ <laughs> โอ้ยพี่อย่าแฉน้องอย่างนั้นเอ้ยแต่ว่าก็เจอเคล็ดลับดีๆค่ะ
ขอแฉนะคะ ก็เจอเออ
เพราะว่าคือจริงๆแล้วเป็นคนอย่างที่พี่บุ๋มบอกคือกินเก่ง กินเก่งจริงๆ
อืม
แล้วก็เหมือนแบบเป็นคนเสียดายอ่ะ
อ่ะ
คือถ้ามันเหลือก็
เหลือก็เสียดาย
เสียดายใช่ เรานึกถึงคนที่ไม่มีไงใช่ไหม
ซึ่งซึ่งก็เป็นแบบหลายๆคน คุณแม่บ้านหลายๆคนนะคะที่อยู่บ้านปุ๊บซื้อกับข้าวมา
ค่ะ
ผัวกับลูกกินหมดแล้ว แต่ยังเหลืออยู่เออ
ใช่ อะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นซึ่งก็ก็เลยเหมือนแบบเออแต่ว่าเราต้องทำงานในวงการซึ่งการที่จะมีหุ่นเออเหมือนใส่เสื้อผ้าที่สวยงามเนี่ยมันก็ต้องดูแลตัวเอง
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า
ซึ่งเชียร์เป็นคนที่อ่าหนึ่งกินเก่งแล้วก็ลดยาก
อืม
ฉะนั้นแล้วคือไม่ใช่ว่าจะไม่ดูแลไม่ใช่ว่าจะไม่พยายามออกกำลังออกกำลังกายค่ะแต่ว่าก็พยายามแต่มันไม่ค่อยลง
ค่ะ แต่ออกกำลังกายเชียร์มีเวลาไปออกกำลังกายตอนไหนล่ะ
นี่ไง มันไม่ค่อยมีไงคะพี่ก็เลยเหมือนแบบพยายามสรรหาวิธีต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัวช่วยหรือจะเป็นการออกกำลังกายที่บ้านหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ไม่ไม่ไม่มีลงสักทีอะค่ะอาจจะมีลงขึ้นลงขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม เออ เคยอ้วนสูงสุดระดับกี่กิโล
หกสิบห้าค่ะพี่
หกสิบห้า
หกสิบห้ากิโล <laughs> เยอะมากนะคะ
แล้วแล้วปัจจุบัน
ปัจจุบันห้าสิบสี่ค่ะ
ลงมาได้ยังไง
ทำได้ไง
ลงยังไง
ก็มีอย่างที่บอกค่ะคือเราเราจะเหมือนแบบพยายามแล้วก็เหมือนเป็นตัวแทนอะเป็นตัวแทนคนที่แบบเอ้ยทำยังไงก็ไม่ลงออกกำลังกายหนักๆเหนื่อยก็เหนื่อยแต่มันไม่ลงมันท้อ
เออ เออ อ่า
ซึ่งเนี่ยค่ะก็มาเจอเหมือนเป็นตัวช่วยที่มันมาจากตัวเรา
ค่ะ
เนี่ยก็คือ Sye S นะคะ
ได้ข่าวว่าตัวนี้เป็นธุรกิจของเชียร์เอง
ถูกต้องค่ะ
คือ คือทำไมถึงคิดจะทำธุรกิจตัวนี้
ก็เป็นธุรกิจที่ต้องบอกว่ามันไม่ไกลตัวแล้วก็เหมือนเราหาผลิตภัณฑ์ดีๆกับตัวเองมาตลอดแต่ว่ามันไม่เจออันที่รู้สึกว่าประสบผลสำเร็จได้อย่างยาวนาน
อืม ยืนยันว่าทานเอง
ทานเองจริงๆค่ะ
ยืนยันว่าทานเอง
ทานให้ดูเลยยังได้เลยค่ะพี่
เนี่ย เออ มันเลิศตรงนี้นะ
เนี่ยทานให้ดูอุ้ยแกะซองแล้วด้วยนะคะ
อุ้ย ค่ะอ๋อเนี่ยมันเป็นซองๆอย่างเงี้ยเหรอ
คืออันนี้ง่าย เป็นซองๆอย่างนี้ค่ะพี่บุ๋มแล้วง่ายมาก
ยังไง ยังไง
คือทานแบบกรอกปากได้เลยค่ะ
คือจำเป็นไหมว่าต้องใต้ลงใต้ลิ้นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่จำเป็นพี่บุ๋มเคยทานไหมเป็นผงแต่แบบกินเนี่ยอย่างเงี้ยกินได้เลยค่ะ
อ๋อ เคาะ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 กินเข้าไปแล้วต้องกินน้ำตามให้เยอะหรืออะไรไหม
อืม ก็กินน้ำปกติค่ะคือไม่จำเป็นว่ากินแล้วต้องกินน้ำตามเหมือนทานยาอะไรอย่างนั้นนะคะ
อืม เดี๋ยวนะ กินแค่นี้เหรอ
กินแค่นี้
แล้วแล้วยังไงต่อวันละซองตอนช่วงไหนอะไรยังไง
วันละซอง ใช่ค่ะ ถ้าสะดวกนะคะคือกินตอนเช้าได้เลยเพราะว่าตัว Sye S เนี่ยเป็นนวัตกรรมใหม่ก็คือเป็นผงอย่างที่เมื่อกี้ทานโชว์ให้ดูนะคะซึ่งซองนึงเนี่ยมันเท่ากับแคปซูลเป็นหกแคปซูลค่ะพี่บุ๋ม
ค่ะ เหรอ
คือปริมาณทุกอย่างเพียงพอแล้วต่อการที่จะแบบประสิทธิภาพให้เราหุ่น firm burn กระชับทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ
เออ แล้วใน ในนี้ รสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวลองชิมกันดูนะคะแล้วก็
เหมือนขนมเลยพี่บุ๋ม
เหรอ
เหมือนขนมเลยให้ลองทานดูเลยก็ได้ค่ะ
และ แล้วต้องทานตอนช่วงไหนที่จะแนะนำให้ดีที่สุด
ก็อย่างที่เชียร์บอกถ้าสะดวกนะคะเชียร์ตื่นเช้าทำงานตอนเช้าเนี่ยก็กินตอนเช้าวันละซองพอซึ่งในนี้เนี่ยการกลไกการทำงานเนี่ยมันจะเริ่มตั้งแต่นี่เลยดูดซึมจากในปากอะค่ะ
อืม
ปกติจริงๆแล้วพี่บุ๋มค่ะถ้าเป็นยาเป็นเป็น
อืม
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทั่วๆไปเนี่ยทานปุ๊บมันจะไปย่อยไปแตกในท้อง
อืม อ่ะ
ถ้าเป็นแคปซูลใช่ไหมคะ
เขาถึงต้องให้ไปนั่งกินอาหารก่อนสามสิบนาท่
ใช
ี
สิบห้านาทีอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวนี้เนี่ยมันจะเริ่มทำงานตั้งแต่ในปากเราแล้วอะค่ะ
ดังนั้นจำเป็นไหมว่าต้องกินก่อนอาหารสามสิบนาทีอะไรขนาดนั้น
ก็อาจจะนิดๆหน่อยๆแต่ไม่ถึงจะต้องแบบเว้นนานๆบางทีเราหิวข้าวเราอยากจะกินเลยอ่ะ
เออ ใช่
ซึ่งถ้าถ้าถ้าศึกษากันดีๆนะคะคือ
ค่ะ
การทำงานหรือการย่อยอาหารมันเริ่มตั้งแต่ในปากละแป้งก่อนเลยอันดับแรกฉะนั้นแล้วตัวนี้กินปุ๊บทำงานปุ๊บมันเริ่มบล็อกก่อนเลยค่ะ
อืม ค่ะ เฮ้ย เชียร์ พี่กินหนึ่งหมดกล่องได้ไหมมันอร่อยมาก <laughs> มันเป็นรสสตรอเบอรี่มันอร่อยมากเลย
<laughs> ใช่มันเหมือนขนมพี่
ในนี้มันใส่อะไรบ้างอ่ะมันเหมือนขนมมากเลยอ่ะ
อันนี้จริงๆมันเป็นเป็นรสนมสตรอเบอรี่ค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วส่วนประกอบเนี่ยหลักๆเลยก็จะเป็น
ค่ะ
African mango ก็จะช่วยในการเรื่องบล็อกเกี่ยวกับพวกแป้งพวกน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จะมีราสเบอรี่คีโตน
อืม ค่ะ อืม
นั่นคือถ้ากินลงไปเนี่ยถ้าใครที่เคยได้ทานหรือว่าเห็นจากตัวเชียร์ก็ได้คือมันกระชับขึ้นเพราะว่าไขมันหรืออะไรเนี่ยมันมันได้รับการ
อืม
burn จากราสเบอรี่คีโตนนะคะ
ค่ะ อ๋อ
ซึ่งเป็นสารสกัดที่ผลวิจัยเนี่ยเขาวิเศษมากคืออย่างเชียร์เนี่ย
ค่ะ ไอ้พวกแบบที่อยู่มีตามต้นแขนต้นขาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ไม่ต้องห่วงเลยว่าถ้าอุ้ยถ้าฉันตัวใหญ่ๆแล้วกินแล้วมันจะย้วยจะอะไรไหม
เออ เออเพราะว่าบางคนเนี่ยพอลดน้ำหนักลงเยอะๆเนี่ยนะคะพอไขมันมาหายไปหนังมันเหี่ยว
อืม นี่ใส่แซลมอนคอลลาเจนลงไปให้ด้วย
ไอ้เลิศ
ผิวสวยดูใสดูอะไรลูกค้าบางคนของเชียร์ที่เคยทานเขาบอกว่าตกลงเขากินอะไรทำไมมีคนชมเขาว่าผิวสวยขึ้นด้วย
ค่ะ เออ
มันช่วยด้วยค่ะจะมีไปหนึ่งกล่องด้วย
ช่วย หนึ่งกล่องมีกี่ซองใน Sye S
ถ้าเป็นไซส์ S เนี่ยหนึ่งกล่องมีสิบซองค่ะแต่อย่างที่เชียร์แจ้งว่าเนี่ยหนึ่งซองเท่ากับหกแคปซูลแล้ว
อืม ค่ะ
เพียงพอมากๆต่อการกินทั้งวันเลยนะคะอืม
ดังนั้น เช้าวันตอนช่วงเช้าแค่นั้นเองก็กินซองเดียว
ค่ะ สะดวกมากค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็อยู่ได้ทั้งวัน
ถูกต้องแล้วก็ถ้าใครที่แบบว่าเอ้ยฉันลดยากลงยากนี่เชียร์ผ่านจุดนั้นมาแล้วกินคู่กันเลยกินคู่กัน
เออ พี่ถามหน่อย ถ้าหยุดกิน
ค่ะ
โยโย่ไหม
ไม่โยโย่ค่ะแต่ว่าอันนี้ต้องทำความเข้าใจคือถ้าเราหยุดกินแต่เรายังคงกินอะไรหนักๆเหมือนเดิมโอกาสที่คุณจะน้ำหนักเด้งขึ้นมามันเป็นปกติอยู่แล้ว
อืม อ่าฮะ
ฉะนั้นแล้วหลังจากนั้นก็ต้องเป็นคุณเองที่ดูแลตัวเองนะคะหรือว่าจะนี่ก็ได้ทานเป็นดีท็อกซ์ค่ะมันจะช่วยแบบล้างพวกไขมันตกค้าง
อ่า อ๋อ
ล้างอะไรต่างๆที่อยู่ในลำไส้เรา
เออเห็นบอกว่ารางวัลก็มีการันตีด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะก็ได้รับรางวัลเป็น Best Product ของปีที่แล้ว สองพันสิบสี่ คืออันนี้รับรองได้เลยว่าคุณภาพการันตีเนี่ยเราแบบทุกสิ่งทุกอย่างเชียร์ดูแลทุกขั้นตอนอยู่แล้วแล้วก็ผ่านการ
ค่ะ
test ผ่านการทานหมดเลยอันนี้เป็นรางวัลจากสถาบันส่งเสริมพัฒนาธุรกิจและเศรษฐกิจในปีที่แล้วค่ะ
โอ้เลิศสำหรับคนที่ทานเนี่ยที่ผ่านผ่านมาผู้ที่ใช้เคยลองใช้เนี่ยเขาน้ำหนักลงยากง่ายขนาดไหน
ค่ะ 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 โอ้ล่าสุดมีคนนึงเชียร์รู้สึกแบบภูมิใจมากๆเลยเพราะว่าเขาลงไปได้เก้าโลในระยะเวลาไม่ถึงสองเดือนค่ะ
โอ้
ซึ่งแบบเราเราดีใจนะที่แบบว่าเออเฮ้ยมีมีคนที่ประสบความสำเร็จเหมือนเราเพราะเชียร์พี่บุ๋มเชียร์ไม่เคยใส่เสื้อผ้าได้เล็กกว่าไซส์
เออ
M เลยค่ะ
เออ
แต่เนี่ยชุดเนี้ยก็ไซส์ S
เออ
คือมันใส่ได้อะค่ะพี่คือเชียร์ไม่เคยเลยในทั้งชีวิต ยี่สิบ กว่าปีไม่เคยใส่เสื้อผ้าเล็กกว่าไซส์ M เลยแต่ว่าเนี่ยค่ะมีปีนี้ที่ใส่ไซส์ S ได้เพราะเจ้าตัวนี้ เป็นสิ่งที่เชียร์ทดลองมาและพยายามมาด้วยตัวเอง
เออ ฟัง ฟังอย่างนี้แล้วเคลิ้มไหมคะดิฉันเองยัง
สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ โทรเลย ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ เก้า สี่ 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 ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด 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 เก้า ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท
sye s ทู ยู ดอท คอม